คุณผู้ชมคะสัปดาห์ที่แล้วมีการประชุมใหญ่ระดับโลกเรื่องลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติไปประชุมกันที่บาหลีประเทศอินโดนีเซีย นอกจากเนื้อหาเป็นเรื่องระดับโลกแล้วอีกเรื่องที่น่าจับตามองก็คือเป็นการประชุมที่ได้เห็นคนไปรวมตัวกันหลายร้อยคนในที่ประชุม ซึ่งก็เกิดขึ้นหลังจากการผ่อนคลายมาตรการรับมือโควิด สิบเก้า นะคะ และผู้สื่อข่าวของ Thai PBS คุณชลันธรโยธาสมุทรไปร่วมรายงานตลอดสัปดาห์ค่ะ คุณชลันธรได้เห็นรายงานของคุณชลันธรอย่างต่อเนื่องเลยนะคะสัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ
ถ้าดูโดยรวมเรื่องไหนที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดคะ
สถานการณ์การประชุมจบลงไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะแล้วก็อินโดนีเซียเนี่ยเลือกใช้การเต้นของเทพเจ้าที่เรียกว่าโดกาเคอตินะคะเข้ามาปิดการประชุมที่ว่าเรื่องด้วยการลดความเสี่ยงภัยพิบัติครั้งที่เจ็ดในครั้งนี้ค่ะ ถ้าได้สังเกตนะคะผู้แสดงทุกคนก็จะสวมหน้ากากอนามัยซึ่งอันนี้เช่นเดียวกับผู้เข้าร่วมการประชุมทุกคนนะคะที่ ต้องสวมหน้ากากอนามัยในการเข้าร่วมประชุมครั้งนี้แต่ว่านี่นะว่าเป็นการประชุมขนาดใหญ่ที่สุด หลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่อินโดนีเซียแล้วก็สหประชาชาติร่วมกันจัดที่บาหลีนะคะผู้เข้าร่วมประชุมจริงๆเนี่ยมี สามพัน คนแล้วก็อีก หนึ่งพัน คนเข้าร่วมทางออนไลน์จาก หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ประเทศทั่วโลกเลยนะคะการประชุมครั้งนี้
ก็เป็นการพบตัวจริงกันที่ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างน้อยก็สองปีนะคะ
ค่ะ
แล้วเนื้อหาหลักๆของการประชุมเนี่ยคืออะไรคะ
การประชุมครั้งนี้เป็นครึ่งทางของการเดินหน้ากรอบเซนไดนะคะก็จะอธิบายนิดนึงว่าสักเมื่อเจ็ดปีที่แล้วนะคะชาติสมาชิกของสหประชาชาติหนึ่งร้อยเก้าสิบสามประเทศทั่วโลกเนี่ยก็ไปตกลงกันที่เมืองเซนไดประเทศญี่ปุ่นโดยมีเป้าหมายเจ็ดเป้าหมายหลักในเรื่องของการลดความเสี่ยงจากภัยพิบัตินะคะแยกเป็นเป้าหมาย ลดสี่เพิ่มสามนะคะลดก็มีเรื่องของการลดการเสียชีวิตของภัยผู้ที่รับผลกระทบจากภัยพิบัติทั่วโลกลดจำนวนผู้ได้รับผลกระทบความสูญเสียทางเศรษฐกิจรวมไปถึงความเสียหายในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานจากภัยพิบัติขณะที่เพิ่มสี่อย่างก็จะรวมถึงการ เพิ่มนโยบายในระดับประเทศนะคะแล้วก็ลงไปถึงนโยบายระดับท้องถิ่นการให้ความช่วยเหลือระหว่างประเทศแล้วก็การเพิ่มการเข้าถึงการเตือนภัยล่วงหน้าของประเทศต่างๆค่ะ ขณะที่สำนักงานสหประชาชาตินะคะก็ออกมาระบุว่าเป็นที่น่าเสียดายว่าขณะนี้เนี่ยการเดินหน้าตามเป้าหมายต่างๆของทั่วโลกไม่เป็นไปตามแผนแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า แล้วก็สงครามรัสเซียยูเครนยิ่งทำให้ข้อตกลงต่างๆทั่วโลกเนี่ย ช้าลงไปอีกนะคะโดยดิฉันเองได้พูดคุยกับคุณ มาลินีเมลานะคะเป็นคณะกรรมการที่ปรึกษาที่ทำการประเมินประเทศต่างๆในการเดินตามเป้าหมายของกรอบเซนไดหรือกรอบที่ทั่วโลกได้สัญญาไว้โดยเธอระบุว่า แม้จะมีความคืบหน้าหลายๆประเทศมีการร่างยุทธศาสตร์ระดับประเทศแต่ในการนำไปใช้จริงในเชิงปฏิบัติยังคงมีความน่ากังวลอยู่ค่ะ
But I think that with the Sendai framework, we recognize that by and large, we are very much off course and we need to get back on course. And getting back on course within the next seven years is going to require a great deal of political commitment, focus, capability building, and finance. So there's no point in having a national strategy if you don't have a national plan and a national plan for budgeting and financing for it. So that's where we are seeing some of the gaps. But it's important to say also that the Sendai framework is part of a set of global frameworks which combine, which have to be combined. So there's Sendai, there's the Paris Agreement on climate change, and of course there's the Sustainable Development Goals. So each of those policymakers and decision takers have to look at how to build coherence between the three of them.
คือหลักใหญ่เนี่ยแสดงว่าแต่ละประเทศมีความสามารถไม่เท่ากันนะคะในการรับมือความเสี่ยงจากภัยพิบัติ
ค่ะ
แล้วผลจากการประชุมหลักๆเนี่ยคืออะไรคะ
หลังการประชุมนะคะก็มีแถลงการจากเลขาธิการองค์การสหประชาชาติแอนโตนิโอ กูเตเรสนะคะประกาศชัดว่าภายใน ห้า ปีประชาชนทั่วโลกไม่ว่าจะอยู่ในส่วนไหนของโลกจะต้อง
Statement, there
เข้าถึง
will be an increasing conscience.
ระบบเตือนภัยเพราะว่าในอนาคตการเกิดภัยพิบัติจะเกิดซ้ำซ้อนแล้วก็น่าเป็นกังวลมากอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งในที่ประชุมเนี่ยก็รับรองวาระบาหลีนะคะว่าด้วยการถ้าหลายๆประเทศถ้าหลายๆประเทศเผชิญภัยพิบัติจะต้องกลับมาให้ได้เร็ว ที่สุดไม่ว่าจะ
I thank you, Miz Amina Mohammed.
ล้ม ก็ต้องกลับมาให้เร็ว
Gubernur,
เป็นการสร้างความเข้มแข็งของประเทศต่างๆให้
Kepala B N P B, ekonomi, dan terbukti telah memberikan dampak.
สามารถ กลับมารับมือกับสถานการณ์ที่จะรุนแรงในอนาคตได้ค่ะ
สำหรับคุณชลันทรเองก็เป็นการเดินทางออกนอกประเทศไทยครั้งแรกนะคะหลังจากที่มีโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ไปอยู่ในบรรยากาศที่เขาเริ่มผ่อนคลายและได้เห็นผู้เข้าร่วมประชุมได้เห็นนักท่องเที่ยวที่เกาะบาหลีเองมาตรการในการรับมือตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก่อนที่ดิฉันจะเดินทางไปถึงประมาณ สามถึงสี่ วันนะคะอินโดนีเซียเพิ่งประกาศยกเลิกมาตรการสวมหน้ากากอนามัยบังคับสวมหน้ากากอนามัยในพื้นที่สาธารณะ ผู้คนก็สามารถถอดหน้ากากอนามัยได้แล้วนะคะแล้วก็เปิดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางเข้าอินโดนีเซียโดยที่ไม่จำเป็นต้องตรวจโควิด สิบเก้า แต่ว่าก็ต้องมีเอกสารยืนยันการฉีดวัคซีนแต่ในขณะที่การประชุมขนาดใหญ่นะคะการควบคุม มาตรการโควิดก็ยังคงเข้มข้นอยู่จำเป็นต้องตรวจ พี ซี อาร์ สองครั้งนะคะก่อนเข้าประชุมกลางประชุมแล้วก็สำหรับผู้ที่ต้องเดินทางกลับประเทศที่ต้องใช้ผลก็ต้องตรวจก่อนหลังเดินทาง ก่อนเดินทางเข้าประเทศตัวเอง รวมถึง ก็จะไม่ได้เห็นการแลกนามบัตรแบบที่หลายๆการประชุมเห็นนะคะ มีเทคโนโลยีที่เอามือถือไปแตะบัตรกันเอง แล้วก็ได้ข้อมูลกันมาโดยที่ไม่ต้องเอ่อ สัมผัสกันหรือว่าแลกนามบัตรการรับประทานอาหารก็เป็นกล่องแล้วก็แต่ละคนก็แยกกันไปรับประทานอาหารเพื่อเป็นมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะ
ค่ะก็เป็นรูปแบบการประชุมที่เกิดขึ้นและก็ต้องปรับตัวกันอย่างมากในช่วงเวลานี้นะคะขอบคุณคุณชลันทรมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ